ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ak AutoeXpert วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Toyota Coaster รุ่นปี 2026 รถมินิบัสระดับพรีเมียมที่ได้รับการออกแบบและพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และการเดินทางเพื่อความสะดวกสบาย Toyota Coaster รุ่นใหม่นี้ถือเป็นการยกระดับมาตรฐานของรถประเภทมินิบัสที่มีความทนทานและเชื่อถือได้ในแบบฉบับของ Toyota ในด้านการออกแบบภายนอก Toyota Coaster 2026 มาพร้อมดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัย ตัวถังถูกปรับให้มีเส้นสายที่โค้งมนมากขึ้น เพิ่มความสวยงามและลดแรงต้านลม ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่ให้ความสว่างและชัดเจนมากขึ้นในทุกสภาพถนน ไฟท้ายถูกออกแบบให้เป็นเอกลักษณ์และช่วยเพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางคืน กระจังหน้าแบบโครเมียมขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความหรูหราและยังระบายอากาศเข้าสู่ระบบเครื่องยนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในห้องโดยสารของ Toyota Coaster 2026 เน้นความกว้างขวางและความสบายเบาะนั่งบุด้วยวัสดุคุณภาพสูงที่มีความนุ่มและรองรับสรีระอย่างดี ระบบปรับอากาศแบบแยกโซนเพื่อให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งรู้สึกเย็นสบาย พื้นที่เก็บสัมภาระถูกออกแบบให้ใช้งานได้สะดวก รวมถึงหน้าต่างบานใหญ่ที่เปิดรับแสงธรรมชาติและวิวทิวทัศน์ได้อย่างเต็มที่ ด้านสมรรถนะ Toyota Coaster 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จขนาด 4.0 ลิตรให้กำลังสูงและแรงบิดที่เพียงพอต่อการขับขี่แม้บรรทุกเต็มความจุ ระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ตอบสนองได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ พร้อมระบบช่วงล่างที่ปรับปรุงใหม่ให้การขับขี่นุ่มนวล ลดแรงสั่นสะเทือนและควบคุมได้ดีแม้ในเส้นทางที่ท้าทาย ในส่วนของเทคโนโลยี Toyota Coaster 2026 ติดตั้งระบบความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนการออกนอกเลนและกล้องมองรอบคันเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยของผู้ขับขี่ นอกจากนี้ยังมีระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto จอแสดงผลกลางแบบทัชสกรีนขนาดใหญ่ที่ใช้งานง่าย พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงที่ทำให้ทุกการเดินทางสนุกสนานยิ่งขึ้น Toyota Coaster 2026 ยังให้ความสำคัญกับความประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ที่ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับสูง ทำให้เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานในเมืองและระหว่างจังหวัด ในภาพรวม Toyota Coaster 2026 เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับธุรกิจขนส่งผู้โดยสาร โรงแรมบริษัททัวร์หรือแม้แต่การใช้งานส่วนตัวที่ต้องการรถที่รองรับคนจำนวนมาก แต่ยังคงความสบายความปลอดภัยและความทันสมัยครบถ้วน ถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวรถใหม่ล่าสุดและอยากติดตามข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับยานยนต์ทุกประเภท อย่าลืมกดติดตามช่อง Ak AutoeXpert เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆในครั้งต่อไป